ชาวใต้ข้าวเล็กวันนี้มาเลยข่าวใหญ่เมื่อเรแต่ว่านะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีติดตามไล่เรื่องเลยไม่จะเป็นเรื่องระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเรื่องของราคาปาล์มน้ำมันราคายางพาราและกาที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
โดยเมื่อเรแต่ว่านะครับที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจุดแรกนี่ที่ด้านหน้าศาลากลางนะมาพบกับกลุ่มเครือข่ายที่ดินทำกินกลุ่มชาวสวนปาล์มน้ำมันกลุ่มชาวสวนยางพาราและก็กลุ่มความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งให้การต้อนรับมากกว่า500 คนพร้อมทั้งยื่นหนังสือคอยท่านนายกเนี่ยรองนายกเนี่ยนะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชนเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับต่างตรงเรียงเชียร์ลุงป้อมทรูทรูลุงป้อมทรูทรูก็ดังกึกกองนะครับนะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับนี่ด้านหน้าศาลากลางสำหรับหนังสือจากนั้นเนี่ยก็คือน้องประชุมนะครับรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายวิชวุฒิจินโตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวต้อนรับและก็บรรยายสรุปในภาพรวมนะครับดร.สุราศีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินำเสนอแผนงานด้านทรัพยากรน้ำและการคาดการณ์สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์นะครับอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับผู้แทนปภ.นะครับนำเสนอเกี่ยวกับแผนรับมือส่วนนายจันทานนท์วรรณเกจรนะครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนำเสนอสถานการณ์ปาล์มน้ำมันในประเทศครับ
นั่นก็คือภารกิจในช่วงเช้านะคะทีนี้ในช่วงบ่ายค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแหละค่ะในฐานะประธานกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือว่ากนป.ก็ได้พบกับกลุ่มชาวสวนปาล์มน้ำมันจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหาราคาปาล์มน้ำมันโดยพลเอกประวิตรก็บอกว่าแรกเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดกระบี่นะก็ได้ทราบถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดีค่ะที่ผ่านมาก็ได้แก้ปัญหาปาล์มน้ำมันอย่างมากมายค่ะเช่นการระบายสต็อกน้ำมันปาล์มส่วนเกิน
ครับ
3.6 แสนตันไปผลิตไฟฟ้าเพิ่มไบโอดีเซลเป็นต้นค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันค่ะ
จนสำเร็จเป็นรูปธรรมมาช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับ น้ำมัน นำน้ำมันปาล์มดิบ ในสต็อกส่วนเกินจำนวน 3.6 แสนตันไปผลิตไฟฟ้า นั่นก็เป็นความคิดของผม ที่ทำให้ราคาปาล์มน้ำมันสูงขึ้น เพิ่มสัดส่วนผสมไบโอดีเซล ให้ B เป็น B10 เป็น น้ำมันดีเซล ในปี 2562 โดยใช้เงินกองทุนอุดหนุน นะครับ ก็แม้ว่าในช่วงฤดู ในสงครามยูเครนน้ำมันจะแพงมากจึงทำให้ต้องลดสัดส่วนเป็น B5 ชั่วคราว เราก็ทำมาแล้วทั้งนั้นนะครับ เพื่อจะช่วยปัญหาในเรื่องราคาปาล์มน้ำมันให้สูงขึ้นเพื่อ นะครับตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 62 มานี่ ราคาปาล์มน้ำมันไม่เคยต่ำกว่า 4 บาทเลย
นะคะหลังจากนั้นค่ะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะพลเอกประวิตรก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองสุราษฎร์ธานีที่ถนนอำเภอเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะปรากฏว่าตอนแค่ไปพี่เบาเกลียงเกิดฝนตกลงมาย่างนักค่ะแต่ว่าพี่น้องประชาชนแค่ไปรอก็ไม่หนีไปไหนนะยังรอต้อนรับเป็นจำนวนมากพอพลเอกประวิตรลงจากรถตู้เท่านั้นและประชาชนในงานก็ได้ส่งเสียงต้อนรับนะคะลุงป้อมสู้ๆลุงป้อมสู้ๆค่ะโดยพลเอกประวิตรก็ได้โบกมือนี่แหละแกยิ้มทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะซึ่งตลอดทางเดินไปหน้าเวทีเนี่ยก็มีแรกแต่ครูนะผู้หญิงวัยกลางคนและก็มากอดมาถ่ายรูปเซลฟี่มีคนมาขอจับมือไรนะแกก็อารมณ์ดีแรกตะวันนี้ค่ะแต่ว่าพันพรื้ค่ะแรกวานี้นายประเสริฐบุญประสอบค่ะนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีก็ได้นำเสนอโครงการพัฒนาพื้นที่พรุคลองควายนะคะเพื่อที่จะเป็นแกมลิงต้นคลองบางใหญ่คือตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเมืองได้อย่างสมบูรณ์ค่ะงบประมาณ350
อืม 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 เซลฟี่ มีดอกไม้
ล้านบาทแล้วก็โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางน้ำตำบลบางกุ้งเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีงบประมาณ400 ล้านบาทค่ะทางนี้พลเอกประวิตรก็บอกว่าเพื่อให้การแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองสุราษฎร์ที่ยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่มีงบประมาณตัวเองเนี่ยแหละค่ะจะอนุมัติงบให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ไม่ให้ทุกน้ำท่วมอีกต่อไปค่ะฟังเสียงท่านอีกสักทีหนึ่งค่ะ
ประชาชนได้รับความเสียหายจากทรัพย์สิน แล้วก็ ของความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากนะครับเราก็พยายามที่จะแก้ไขโดยการแล้วก็ได้มอบนโยบายแล้วก็ให้ทาง กรมโยธาธิการเขามาออกแบบแล้วมาคิดซึ่งจากการบรรยายสรุปเมื่อกี้นี้ผมได้รับทราบว่าจากคลองซึ่งกว้าง2 เมตรกลายเป็น12 เมตร แล้วก็มีผนังคือ ปูนกั้นอย่างดีเลยแล้วก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามที่เราเห็นแล้วแล้วก็จะ รับน้ำท่วมไว้ได้ ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะหนักมากหนักน้อยหนักอะไรก็แล้วแต่นะต่อไปนี้น้ำจะเลิกท่วมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดขึ้นนะครับ ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานนั้นได้เร่งรัดดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ให้แล้วเสร็จตามแผนตามที่ทางท่าน นายกเทศมนตรีได้ขอมาก็ เราก็เอา งบประมาณให้เข้าไปแล้วกันแล้วเพื่อจะได้ให้เสร็จเรียบร้อยไปเร็วนะครับ
จัดจีนนะครับท่านบอกเอาประมาณไปอะไรกันนะจะได้เซ็ตเร็วๆนะข้อกันรวมแล้ว750
ค่ะ
ล้านนะ
ค่ะ
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีตามด้วยนะครับจากนั้นรองนายกก็ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมชุมชนเมืองนะครับไปที่ปัญหาน้ำท่วมนะครับที่ตัวจังหวัดนะครับโครงการเกมลิงสะบัวอ่างเก็บน้ำถุงกระจูดอยู่ตำบลท่าสะทอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ่างนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวน35โครงการนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีภายใต้โครงการบริหารจัดการน้ำภายใต้งบประมาณของรัฐบาลนะครับบูรณาการงบประมาณปี 2565 นะครับอ่างนี้เนี่ยขุดไปแล้วเนี่ย700ว่าไร่หนองยิงออม
ค่ะ อืม
ในเนื้อที่ 1,500 ไร่สามารถเก็บน้ำนะครับแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพุนพินได้เป็นวงกว้างนะครับอ่างเก็บน้ำนี้ก็อยู่หลังน้ำพุร้อนท่าสะทอนนั่นเอง
อืม
โอ้นี่ไปเห็นแต่ว่าเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าเรามีโครงการที่บริหารจัดการน้ำเย่ๆพเนียนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดทั้ง35โครงการครับ
นั่นแหละค่ะอันนั้นก็คือบรรยากาศการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรนะคะ